สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้กามาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนา ชาแนล อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้กามาพบพ้อกันอยู่ที่ออฟฟิศเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อจะมาอัปเดตเนาะค่ะทีมงานแสงทองฟินแลนด์ของเฮาที่กำลังพากันจัดแต่งเวทีกันอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อซ้อมใหญ่เนาะค่ะพี่น้องซ้อมใหญ่ก็จะมีอยู่มื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อไลฟ์สดเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นจะซ้อมเบิดแบบว่าเพิ่นจะซ้อมช่วงบ่ายเนาะค่ะไปจนว่าดึกจนว่าดื่นค่ะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้อิหล่าบ้านนาจะพามาอัปเดตทีมงานของเฮาพากันจัดแต่งเวทีกันไปฮอดฮอดระดับใดแล้วเนาะค่ะเตรียมความพร้อมได้ส่ำใดแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะพาไปเบิ่งบริเวณรอบๆนี้เนาะค่ะพี่น้องจะพามาอัปเดตทีมงานแสงทองฟินแลนด์ของเฮาเนาะค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าค่ะตอนนี้อิหล่าบ้านนาก็อยู่ทางหลังออฟฟิศเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาอวยเข้าไปทางด้านทีมงานนักดนตรีของเฮากำลังเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตกันว่าเตรียมการเตรียมงานไปได้ระดับใดแล้วเนาะค่ะจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะอันนี้คือห้องที่เฮาที่เฮาไลฟ์สดกันครั้งก่อนเนาะค่ะเพิ่นก็เก็บออกไปแหน่แล้วจนจนจะเบิดแล้วเนาะค่ะจนจะแล้วแล้วเนาะค่ะอันนี้คือห้องไลฟ์สดเก่าเนาะค่ะพี่น้องห้องไลฟ์สดเดิมเดิมของเฮาเนาะโอ้ยมาทางที่ไปอ้าวลืมพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะค่ะอีกห้องหนึ่งก็คือห้องไอ้ชิลๆคลับของเฮาเนาะค่ะห้องที่น้องๆเพิ่นซ้อมเต้นกันนี่ค่ะนี่ไงอันนี้ก็ห้องนักดนตรีเนาะค่ะเพิ่นเก็บไว้ในนี้เพิ่นก็จะย้ายออกไปจนเบิดเนาะค่ะ <laughs> เชิญค่ะอันตอนนี้เนาะค่ะนักดนตรีเฮาก็จะทยอยขนของออกไปเนาะค่ะขนของออกไปสวัสดีค่ะโอ้ยคือขยันแท้น้อคือขยันแท้น้อนี่ค่ะตอนนี้เนาะค่ะเวทีของเฮาพูนตอนนี้เนาะค่ะเวทีของเฮากะเพียบพร้อมแล้วเนาะค่ะอลังการแบบอลังการเลยค่ะพี่น้องอันนี้นักดนตรีเฮากะพากันทยอยขนไอ้เครื่องดนตรีเนาะค่ะออกมามาจัดแต่งเนาะค่ะมาจัดแต่งให้ได้รูปแบบลักษณะที่สวยงามเนาะค่ะนี่จัดเวทีอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็ ตอนแลงนี่ก็คงจะได้ขึ้นเวทีกันเนาะค่ะ ขึ้นเวทีกันซ้อมใหญ่ค่ะ สงสัยจะซ้อมจนสอดแจ้งค่ะพี่น้อง เพราะว่ารอบใดรอบใดเนาะค่ะ บอสเพิ่น ไอ้สั่งแบบว่าบอสเพิ่นให้ทีมงานของเราเนาะค่ะ ซ้อมใหญ่กันยามใดสอดแจ้งประจำเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอสเพิ่นจะเคร่งครัดเรื่องการแสดงเนาะค่ะ เพิ่นจะเคร่งครัดเพิ่นย้านไอ้การแสดงของเราออกมาบ่สมบูรณ์เนาะค่ะ เพิ่นจะเอาแบบให้เลิศที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าบอสของเราบอสแพรวของเราเต็มที่เนาะค่ะ เต็มที่ในการแสดงทุกรอบเนาะค่ะ พู้นค่ะพี่น้องเมื่ออาจารย์ณค่ะพู้น อย่าย่างแรงหลาย พู้นค่ะ แซวอาจารย์ณเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นย่างไปแต่ละบาทเนาะค่ะ ย่างเถิมเถิมไปเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็ ใกล้จะแล้วแล้วเนาะค่ะ นักดนตรีเราเก็บของออกมาใกล้จะแล้วแล้ว เบิ่งอาจารย์บิวเนาะค่ะ นักมือ ไอ้มือกลองของเราค่ะพู้น เพิ่นก็ทำความสะอาดจัด กลองห้อมแล้วเนาะค่ะ รอบนี้อาจารย์บิวเพิ่นลงทุนพร้อมเด้อค่ะ เพิ่นซื้อของมาเสริมมาแต่งกลองเพิ่นใหม่เนาะค่ะ ก็หลายอย่างเนาะค่ะ เพื่อความ ไอ้ เพื่อการแสดงที่สมบูรณ์เนาะค่ะ เดี๋ยวช่วงแลงๆเนาะค่ะ ก็จั่งมาอัปเดตกันต่อเนาะค่ะพี่น้อง เวที เดี๋ยวอวยไป อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะ เบิ่งทีมงานของเราค่ะพี่น้อง ช่วยกัน แดดปานใดก็พากันเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าย้านบ่แล้ว เพราะว่าช่วงบ่ายมาเนาะค่ะ บอสเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็จะมาจับนักดนตรี จับนักแสดงมา ซ้อมใหญ่เลยเนาะค่ะ บ่ได้หลับบ่ได้นอนล่ะค่ะมื้อนี้ โอ้ ทีมงานของเราสู้ตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะอวยไปรอบๆบ้านเนาะค่ะ ตอน ตอนนี้เนาะค่ะ ใน ในออฟฟิศก็บ่มีไผแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าน้องๆเพิ่นก็ย้ายขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนเบิดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวอวยไปทางพู้นกันต่อเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสายสายแหน่เนาะค่ะ ที่ด้านหลังบ้าน ค่ะ เราก็อวยมาด้านครัวเราต่อเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อซ้อมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวอวยมาทางเวทีว่า ทีมแม่ครัวเราเฮ็ดอิหยังกินแหน่เนาะค่ะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะแม่ต้อย
สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้ทีมงานเฮากะโอนอัวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะคนที่มานั่งอยู่โต๊ะแห้งโอนอัวแห้งค่ะพี่น้อง
รู้สึกว่าบ่ลุกหนีไปไสเนาะแม่ต้อยเนาะ
รู้สึกว่าบ่ลุกหนีไปไส
จักอิ่มบ่อิ่มบ่ลุกหนีจักเที่ยอยู่แต่ในครัว
แม่น อันนี้ก็จะหมกหน่อไม้ค่ะ
<laughs> คุณค่ะ
หมกหน่อไม้แต่ว่าบ่มีหมูสามชั้นค่ะใส่หมูบดน้อยหนึ่งบ่ใส่หลาย
อื ม
ใส่หมูหลายอย่างบ่แซ่บ
สูตรแม่ต้อยนี่ต้องกะทิเด้อค่ะ
ค่ะ
สูตรแม่ต้อย
หมกใส่กะทิค่ะ
ค่ะ สูตรแม่ต้อยต้องใส่กะทิค่ะ
ใส่กะทิใส่น้ำยะนางนำ
อืม
เพราะว่าเฮาก็สิใส่แบบ ใส่น้ำยะนางเนาะค่ะน้ำยะนางปั่นแล้วก็มาใส่กะทินำน้อยหนึ่ง
จ้ะ
บ่
อื
เฮ็ดยามใดข้าวข้าว
ม ค่ะ แม่น
บ่พอโดยเฉพาะ
โอ๊ย พี่น้องล่ะ อันขี้ขโมยผู้หนึ่งนี่ เนียนเด้อพี่น้องคุณ
ได้เหรอ
เนียนเนียนเด้อเนี่ยล่ะ
ฮะอันใด
อิหยังเหรออิหยังเอาไปใส่
โอ๊ย
แบบเนียนเด้อพี่น้องคุณ โอ๊ย อิหล่าบ้านนาลืมอยู่ออฟฟิศพี่น้องแล้วเพิ่นใส่ขึ้นมาแบบเนียนเลย
แบบบ่ปากบ่เสียงเลยติโอ้
จ้าโอ้ยจังได๋ก็ขอบคุณจ้าที่ใส่ขึ้นมาให้
ยเนาะ แบบเนียนเลยแม่นบ่
จ้า เพราะว่าบางหันเนาะค่ะ ไอ้แม่ต้อย แม่เตี้ย
เดี๋ยวเด้อค่ะ
กับสาวจอยเนาะค่ะ เพิ่นทำความสะอาดห้องไอ้ห้องน้องโกกิเนาะค่ะ ห้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะ แล้วแล้วก็พากันอวยขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวสวยต่อเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่เตี้ย
สวัสดีค่ะ
แม่ แม่เตี้ยสิห่อขนมหมกบ่จ้า
แม่เตี้ยก็ไล่สีฮอ
อันไฟตู้แล้วหรือเมื่อ
ฮอแม่ต้อยหมก ฮะ
<laughs> มาสอง สวัสดีจ้าสาวจอย
บ่แล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่แล้วเฮาก็บ่ใส่
วันนี้ทีมชมพูค่ะ วันนี้ทีมชมพู คุณค่ะ อวยมาด้านครัวเฮาเนาะค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวสวยให้ทีมงานเฮากินกันต่อเนาะค่ะ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันเต็มเวทีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ค่ะ ถ้าเบิ่งตอนหัวหน้าเฮาไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ซื้อตั๋วเด้อค่ะ ฟ้าวซื้อเด้อ เพราะว่าจะเข้ากลุ่มช้าแล้วก็อนุมัติให้ช้าเนาะค่ะ เพราะว่า
สื่อภาษามันยังยาก
แม่นค่ะ จะมาเร่งรีบในตอนกำลังจะไลฟ์สดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ย้ำเด้อค่ะ ผู้ใดซื้อแต่หกโมงแลงมื้อไลฟ์สดเนาะค่ะ หกโมงแลงหนึ่งทุ่มสองทุ่มต้องทำใจเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ซื้อมาซื้อโฮมกันนะค่ะ ต้องรออนุมัติมันก็เลยต้องเข้าเบิ่งช้าเนาะค่ะ กรุณาซื้อไว้แต่เนิ่นๆเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย จักหน่อยมากินหมกหน่อไม้แซ่บๆนำแม่ต้อยเนาะค่ะ เอาปุ่นน่ะ เอ้
บ่ใส่หมูหลายคันใส่หมูมันสิบ่แซ่บใส่พออร่อย
ย จ้า จ้า เอาจักหน่อย
โอ้ยใส่อะไรก็เอิ้นมกหมูก็บ่เอิ้นมกหน่อไม้เนาะ
โอ้ย
<laughs> หมกหมู
เอามันกินแน่สปอนเซอร์นี่
<laughs> จ้า อันนี้เนาะค่ะ อิหล่าบ้านนาก็จะหมกซอยแม่ต้อยจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งเราจะมากินข้าวสวยนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
บ่
จั่งใดสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะทีมงานแม่ครัวของเฮาจะลา
นี่เด้อสองขวด
เอฟ ซี ไปก่อนเนาะค่ะ ผู้ใดที่ยังบ่ซื้อตั๋วฝากซื้อเด้อค่ะเด้
เขามีน้ำแข็ง
อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ